โรงเรียนสีดาวิทยา ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตาม และประเมินการจัดการศึกษาครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2567 โรงเรียนสีดาวิทยา บริหารงานโดย นายปรีชาไข่นุ่นสิงห์ผู้อำนวยการโรงเรียนสีดาวิทยา นายรุตรัตนโสภา รองผู้อำนวยการโรงเรียนสีดาวิทยา นายคมสันวงชาลี รองผู้อำนวยการโรงเรียนสีดาวิทยา โรงเรียนสีดาวิทยา เป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มีผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 67 คน นักเรียนจำนวน 993 คน ผลการดำเนินงานด้านการนิเทศภายในของโรงเรียนสีดาวิทยา สภาพปัญหา จากการสรุปผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนโรงเรียนสีดาวิทยา ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ผลการเรียนรายวิชาต่างๆ ของทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยภาพรวมมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอยู่ในระดับค่อนข้างดี จำนวนนักเรียนที่มีผลการเรียน 0 รมส ค่อนข้างมาก จำนวนนักเรียนที่มีผลการเรียนระดับ 3 ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 64.20 วิธีดำเนินการ จากสภาพปัญหาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน โรงเรียนสีดาวิทยา จึงได้ขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้การนิเทศภายในแบบสีดาโมเดล ซึ่งเป็นกระบวนการเชิงระบบด้วยการบูรณาการที่มุ่งหวังความสำเร็จ เพื่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยนำมาเชื่อมโยงให้มีความสอดคล้องกับแนวคิดวงจรคุณภาพ PDCA ดังนี้ System Approach การวางแผน โรงเรียนสีดาวิทยาได้ศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหา ความต้องการ การจัดระบบข้อมูลสารสนเทศ กำหนดจุดพัฒนา การนิเทศสร้างความเข้าใจร่วมกันภายในโรงเรียน โดยได้กำหนดปฏิทินการส่งแผนการจัดการเรียนรู้ แต่งตั้งคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญตรวจแผนการจัดการเรียนรู้ แต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศการจัดการเรียนรู้ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 กำหนดปฏิทินการนิเทศการจัดการเรียนรู้ สร้างเครื่องมือนิเทศการจัดการเรียนรู้ Integrate ดำเนินการตามแผน โรงเรียนสีดาวิทยา ดำเนินการตามแผนงานนิเทศ โดยฝ่ายบริหาร หัวหน้ากลุ่มสาระ ครูผู้เชี่ยวชาญในกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยให้ครูผู้สอน ส่งแผนการจัดการเรียนรู้ ผู้เชี่ยวชาญ ตรวจแผนการจัดการเรียนรู้ ให้ข้อเสนอแนะในการพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ และให้คณะกรรมการดำเนินการนิเทศการจัดการเรียนรู้ ตามตารางการนิเทศของกลุ่มสาระการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ และกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ Direct Success การตรวจสอบและการประเมินผล โรงเรียนสีดาวิทยา ได้นำผลการนิเทศการสังเกตการสอนในชั้นเรียน มาวิเคราะห์ข้อมูลดังนี้ จำนวนครูที่ได้รับการนิเทศการจัดการเรียนรู้เชิงรุก จำนวน 48 คน คิดเป็นร้อยละ 90.57 ครูที่ไม่ได้รับการนิเทศการจัดการเรียนรู้ จำนวน 5 คน คิดเป็นร้อยละ 9.43 นวัตกรรมที่ได้จากการจัดการเรียนรู้เชิงรุก โปรเจกต์ควบคุมการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์ และผลงานที่เกิดกับผู้เรียน มีผลงานที่เป็นประจักษ์ คือกีฬาปัญจักสีลัต โรงเรียนสีดาวิทยา ได้เปิดการเรียนการสอนวิชาเพิ่มเติมให้กับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 All for Student การนำผลประเมินมาปรับปรุง หลังจากนิเทศการจัดการเรียนรู้ มีการสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้รับการนิเทศได้ปรับปรุง พัฒนาการจัดการเรียนรู้ และจัดทำรายงานผลการนิเทศ เสนอผลการนิเทศ และมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ผลสำเร็จที่ได้และการนำผลไปใช้ จากการดำเนินการบริหารจัดการและการนิเทศภายในโดยใช้สีดาโมเดล เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาครูสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ทำให้เกิดผลสำเร็จดังนี้ นักเรียนโรงเรียนสีดาวิทยา ส่วนใหญ่ได้รับการพัฒนาอย่างเป็นระบบ มีทักษะชีวิต ทักษะวิชาการ ทักษะอาชีพ และมีอัจฉริยภาพในตน สามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้เต็มศักยภาพ ครูโรงเรียนสีดาวิทยาทุกคน ปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีความรู้ ความเข้าใจ และทักษะในการปฏิบัติงาน และการดำเนินการนิเทศเพิ่มขึ้น และสามารถพัฒนาปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนการสอน ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ สถานศึกษามีการดำเนินงานนิเทศภายในอย่างเป็นระบบ เหมาะสมกับสถานการณ์ และสามารถนำข้อมูลที่ได้มาพัฒนานักเรียน ครู และสถานศึกษา สุวิชาโนภวันโหติ ผู้รู้คือผู้เจริญ โรงเรียนสีดาวิทยาขอขอบคุณค่ะ